ในสนามเพื่อตอบแทนแฟนบอลทุกคนที่ให้กำลังใจและก็รักพวกเราครับ
อ่า เซ็กซี่เซ็กซี่
รักอ่ะเออ
มาที่เจ เจ
ครับ
พร้อม
ก็ขอบคุณเครื่องดื่มและสปอนเซอร์ครับที่จัดกิจกรรมดีๆได้เจอกับแฟนคลับ
ครับ ครับ
แล้วก็เสื้อที่ทุกคนรายได้เอาไปให้เนปาลครับ
เออ เนปาลนะคะร่วมกันทำบุญด้วย
แล้วทำบุญ ก็ขอให้ไปเชียร์เยอะๆนะครับ
ค่ะ
ใครไม่รู้
เชียร์ที่เนปาลเหรอคะ
เฮ้ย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 
เชียร์
อ๋อ
นี่แหละราชมัง
เขาจบแล้วไปราชมัง
ครับก็ ไปซีเกมสิงคโปร์ด้วยครับแล้วไปบอลโลกแต่ผมก็
สองชุดเลย
ยังไม่รู้แล้วติดหรือเปล่า
<laughs> มาวันนี้ก็เพื่อให้ติดทีมชาติเลยนะ
ใครซื้อเสื้อแล้วบ้างใครซื้อเสื้อแล้วบ้างคะที่ช่วยเนปาลเนาะขอให้ได้บุญกันทุกคนนะคะ
ใครจะเชื่อมั้งอ๋อ ดีดีก็รอดูเจวิ่งลอดขานักเตะเวียดนามอีกเหมือนที่ลอดขามาเลมาแล้ว
อ่า
คนอะไรวิ่งลอดขานักบอลทีมตรงข้ามได้นะครับไม่ธรรมดานะคนนี้
ค่ะเวลาฝึกในแคมป์คือฝึกลอดห่วงอยู่
เออ มาที่โค้ชของเราบ้างพี่ซิโก้ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่
ครับ
ให้น้องๆให้เกียรติวงการฟุตบอลไทยก็คือเรามีฮีโร่เกิดขึ้นหลายๆคนนะแล้วก็เห็นแฟนบอลแล้วน้องๆทุกคนวันนี้นะก็ตื่นมา7
ครับ
โมงรู้ว่าแฟนมาเจอแฟนคลับนะ
อ่า
ก็อย่าลืมไปเชียร์ที่สนามนะเพราะว่าวันที่ 20นะครับอุ่นเครื่องเกาหลีเหนือ
ครับ ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือบอลโลกวันที่
ครับ
24 แล้วกับเวียดนาม
ครับ
แล้วก็ฝากเชียร์ซีเกมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้โค้ชโชคนะพี่โก้ให้โค้ชโชคไปคุมเพราะว่าพี่เชื่อมั่นว่าชุดซีเกมเนี่ยเราซ้อมกัน2
อ๋อ ครับ
ปีแล้ว
ครับ
ตอนนี้เรากำลังวางระบบอยู่ว่าไม่จำเป็นต้องพี่โก้ไปคุมนะให้พี่โชคไปคุมก็เป็นแชมป์ได้
ครับ นี่
ได้แล้วก็
แข็งอยู่แล้วแข็งอยู่แล้ว
อยากให้ไปเชียร์กันเยอะๆนะเพราะว่าบอลโลก4 เกมที่ราชมังคลาพี่อยากให้เห็นบรรยากาศแฟนบอลเต็ม 50,000 คน
คึกคักนะเออ
ครับ
บัตรหมดใช่ไหม
ปานหมด
บัตรหมดแล้วตอนนี้พี่โก้โอ้โหนัดเวียดนามหมดแล้วใช่ไหมนัดเวียดนามรู้สึกหมดแล้ว
บัตรหมดเนี่ยก็
ขอเลย
เอางี้เดี๋ยวพี่ซิโก้พา
ให้ ถ้าเป็นไปได้นะให้ดูทีวีนะครับ
แหมนึกว่าจะพาไปยืนข้างๆ
ว้า
ไม่คืออย่างนี้ก็คือ
ก็
พวกเราต้องช่วยกันนะครับมีโอกาสก็ไปดูที่สนามแต่คนไหนที่ติดตามประจำอยู่แล้วเนี่ยคนอื่นที่เขาแย่งตั๋วนะก็เปิดโอกาสให้คนเขาบ้าง
ครับ ครับ
เออ
นะครับนะจริงๆ
แบ่งกันไปดูแบ่งกันไปดู
อย่างน้อยก็เห็นพวกเราไปติดตามตั้งแต่ตอนซ้อม
ครับ
มันไม่ใช่แค่เชียร์ตอนเฉพาะวันแข่ง
อ่า
มันเชียร์ทุกวี่ทุกวัน
ครับ
อืม
นะทุกวี่ทุกวันหมายความว่าเนี่ยเชียร์เจก็เห็นอินสตาแกรมก็เชียร์อยู่ในเฟซบุ๊กด้วยอะไรทุกอย่างนะครับ
อ่า ให้กำลังใจกันทุกวันอยู่แล้ว
ฉะนั้นอยากให้ช่วยเป็นกำลังใจตลอดช่วงนี้ก็น่าจะรับใช้ชาติประมาณ10
ครับ
ปีขึ้น
อืม
เออ
ถ้าไม่หลงระเริงซะก่อน
โอ้ ช่วงนี้เด็กดีช่วงนี้เด็กดี
พี่ก็เน้นนะก็อยากให้พวกเราให้เป็นกำลังใจแต่ทีนี้อยากให้เขาโฟกัสอยู่ที่ฟุตบอล
ครับ ครับ
ถ้ามีโอกาสก็เห็นหน้าจอทีวีบ้างเล็กๆน้อยๆก็อนุญาตนะครับ
ค่ะ เออ
โอเค
อ่
ฝากด้วย
ตอนนี้เห็นโค้ชทั่วเลย
า
โค้ชทั่วเลย
คือนักเตะก็ไม่อยากให้ออกทีวีมากเพราะว่าคิวโค้ชว่าง
เออ <laughs> เดี๋ยวโค้ชรับหน้าที่เองดูแลน้องๆ